เรียนท่านประธานคณะกรรมการและผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่าน วันนี้ขอนำเสนองานวิจัยเรื่องการพัฒนาการผลิตอาหารสำเร็จรูปสำหรับสัตว์น้ำเศรษฐกิจ โดยมีผู้วิจัยประกอบด้วย นางดาราวรรณ ยุทธยง นางนุชนรีทองศรี นางธนิการบัวทอง นางพิสมัยสมสืบ จากกองวิจัยและพัฒนาอาหารสัตว์น้ำ และนางสาวนงรักสำราญราช จากศูนย์วิจัยและพัฒนาอาหารสัตว์น้ำชลบุรี ที่มาของการดำเนินงานวิจัยเรื่องนี้ เนื่องจากปัญหาของอาหารมีชีวิต เช่น ไรแดง ผลผลิตไม่ต่อเนื่องและขาดแคลน โดยเฉพาะในช่วงฤดูฝน หรือมีการรวบรวมจากแหล่งน้ำโสโครกตามบ้านเรือน โรงฆ่าสัตว์ หรือโรงงานอุตสาหกรรม ทำให้มีเชื้อโรคติดมา ส่วนอาร์ทีเมียไข่มีราคาแพง และมีแนวโน้มราคาสูงขึ้น งานวิจัยเรื่องนี้มีวัตถุประสงค์ดังต่อไปนี้ หนึ่ง เพื่อให้ได้อาหารสำเร็จรูปที่มีคุณค่าทางโภชนาการ ลักษณะ รูปแบบ และขนาดเหมาะสม เป็นที่ยอมรับของสัตว์น้ำเศรษฐกิจ สอง เพื่อศึกษาระยะเวลาในการเก็บรักษาอาหารสำเร็จรูปให้มีคุณภาพ งานวิจัยนี้แบ่งออกเป็น สาม การทดลองย่อยดังนี้ การทดลองย่อยที่ หนึ่ง การพัฒนาการผลิตอาหารสำเร็จรูปสำหรับสัตว์น้ำเศรษฐกิจจำนวน สี่ ชนิด ได้แก่ ปลาหมอ กุ้งขาว ปลากระพงขาว และปลาการ์ตูนส้มขาว ดำเนินการโดยใช้กรรมวิธีการผลิตที่ดัดแปลงมาจากการทำอาหารไข่ตุ๋นและการทำเบเกอรี่ พบว่าคุณค่าทางโภชนาการโดยน้ำหนักแห้งของอาหารที่พัฒนาได้ มีค่าโปรตีนเท่ากับ ห้าสิบสองจุดหกสอง ห้าสิบสามจุดสองศูนย์ ห้าสิบสองจุดสี่เจ็ด และ ห้าสิบสามจุดห้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ และมีค่าไขมันเท่ากับ สิบห้าจุดเก้าสาม สิบห้าจุดศูนย์หนึ่ง สิบห้าจุดห้าหก และ สิบสามจุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์ ตามลำดับ มีชนิดและปริมาณกรดอะมิโน ชนิดและปริมาณกรดไขมัน เหมาะสมกับการอนุบาลลูกสัตว์น้ำวัยอ่อน การทดลองย่อยที่สอง การทดสอบการยอมรับอาหารสำเร็จรูปของสัตว์น้ำเศรษฐกิจสองชนิด ได้แก่ ปลาหมอและกุ้งขาว พบว่าอัตรารอดของลูกปลาหมอไม่แตกต่างกับการอนุบาลด้วยไรแดงเพียงอย่างเดียว ส่วนในกุ้งขาวระยะโซเอียสองถึงระยะโพสต์ลาว่าสิบห้า พบว่ามีการเจริญเติบโตและอัตรารอดใกล้เคียงกับการอนุบาลด้วยอาร์ทีเมีย การทดลองย่อยที่สาม การศึกษาระยะเวลาการเก็บรักษาอาหารสำเร็จรูป ทำการเก็บรักษาอาหารสำเร็จรูปสำหรับอนุบาลลูกสัตว์น้ำเศรษฐกิจจำนวน สี่ ชนิดที่พัฒนาได้ในตู้เย็นที่อุณหภูมิ สี่ องศาเซลเซียส เป็นเวลา สิบห้า และ สามสิบ วัน พบว่าองค์ประกอบทางเคมี ชนิดและปริมาณกรดอะมิโน ชนิดและปริมาณกรดไขมัน มีค่าใกล้เคียงกับอาหารสำเร็จรูปที่ผลิตเริ่มต้น ปริมาณอะฟลาท็อกซิน ปริมาณซัลโมเนลลา ปริมาณแบคทีเรียรวม และปริมาณเชื้อรารวม ในอาหารที่เก็บเป็นระยะเวลา สิบห้า และ สามสิบ วัน มีค่าใกล้เคียงกับอาหารสำเร็จรูปที่ผลิตเริ่มต้น และมีค่าไม่เกินค่าอาหารเสื่อมคุณภาพตามพระราชบัญญัติควบคุมคุณภาพอาหารสัตว์ พอศอสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ทั้งนี้สามารถติดตามรายละเอียดได้ในโปสเตอร์ ขอบคุณค่ะ